สวัสดีครับวันนี้ หลังจากเลิกเรียนน้องพบได้ไปเดินเล่นที่ห้างเมกะบางนามาครับแล้วน้องพบก็ได้เจอสุ่มบ้านใหญ่เวเวฟนั่นเอง เราจะมาลองสุ่มดูว่าเราจะได้01 03 หรือ03กันนะครับ
ไหนปลาวาฬอยู่ไหนที่ตัววาฬที่เราตามล่ากันมาอยู่ไหนครับ นี่
เจ้าวาน BX36 นะครับ
แล้วน้องพบไปตามล่าปลาวาฬยังไงครับไหนลองทำให้ดูสิ ทำท่าให้ดูสิไปทำยังไงมา
แบบนี้ครับตรง
อ๋อไปคำจับหาวาฬ01อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox เดี๋ยวน้องพบจะมา unbox ให้ดูนะครับว่าที่น้องพบไปจับเจ้าปลาวาฬตัวนี้มา จะสมหวังหรือเปล่า อ่ะ ไหนลองแงะออกมาดูดิ
โอ้
โอ้ ฝั่งนี้ครับข้างล่างเลยลูก เฮ้ยแอบการ์ดไว้ก่อนนะ นี่นะครับน้องพบ ป๊าแกะให้น้องพบแล้วอ่ะเรามาลุ้นอันแรกเลยบิด ใช่หรือเปล่าไหนลองคำดิคำขยี้ขยี้เลยกลมไหมครับกลมเหมือนเหรียญบาทไหม กลมเหรอ นั่นหมายความว่า แตนแตนแตน ยี่สำเร็จนะครับ น้องพบไป รูปคำกล่องหา บิดอีกลมๆเหมือนเหรียญบาทเหมือนเหรียญ5 บาท สำเร็จจริงๆด้วย
เย้
ไหนลองเอาชิ้นส่วนอื่นมาโชว์หน่อยครับ
ระวังไว้นี่ก่อน รับเช็คอะไรนะ เช็คสองก็คือ580
อ๋อเป็น580สีม่วง
มาดูตัวบิด
นี่ตัวเบรก เพื่อนๆครับนี่เป็นปลาวาฬตัวแรกของน้องพบนะพบยังไม่เคยสุ่มกล่องวาฬมาก่อนเลยเพราะว่าเราไม่เคยเจอตามห้างเลย
2 3
ไหน นี่ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยที่ว่าสวยไหม
สวยมากเลย
ถือนิ่งๆอ่ะโชว์เพื่อนๆหน่อยครับ
ขอหมุนให้ดู
นี่ วาน
แท้แน่นอน
ตัวแลหน้ากล่องสำเร็จแล้ว
ว้าวมาลองประกอบกัน โอ้580แน่นเหมือนกัน
แน่นไหมครับ <laughs> วันนี้น้องพบโชคดีมากครับไปเดินเล่น ไปเดินผ่านทอยรัฐที่ห้างเมกาบางนามา เจ ฝูงปลาวาฬฝูงใหญ่ของเพิ่งเข้า
แล้วเราน้องพอจะเอาไปสู้กับตัวอะไรดี
ลองชุดใส่บิดอีก่อนครับ แล้วลองชุดให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าเจ้าวาน วาเวฟ01ตัวนี้มันวิ่งยังไง นี่บิดอีที่ทุกคนตามหา
เดนเซ็ต ชูช่วย
โอ้ย
เวลเว ตัวหน้ากล่องเลยแล้วเนี่ย หมุนนานเลย
ใช่ครับแสดงว่าวิธีที่เราไปตามล่ากันมาได้ผลครับ
ใช่
รูปๆคำๆครับหาบิดอี <laughs> นี่แหละครับเดี๋ยวน้องพบจะมาลอง
จากวิสาเรา
กับวิสาทล็อต
960 บอล
960บอลตัวที่หมุนนาน
มันเก่งมากเลย
เราจะวาเวฟบิดอีมาสู้ดูแล้วครับว่า
1 2 3
ไปแล้วครับ นี่บิดอีลงไปแล้ว
โอ้ย ดีหมุนนาน
โอ้โห
มันเต้นบีบอลได้นะ
บีบอยมาอีกแล้ว
วีรถอย่าคิดว่ามันไม่เก่งนะเก่งอย่างหนักเลยนะ
ลองดูครับ
โอ้ยยังไม่มันจะแพ้นะ
โอ้ยยังสู้ไม่ได้อยู่ดี
เอาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ลองแก้ตัวอีกรอบนึง
ขอหมุนใช่
อ้าว โอ้เจ้าบิดอีตัวนี้มันก็วิ่งขึ้น Extreme Line ได้ด้วย นี่สุดท้ายพอเริ่ม
บิดอีหมุนนานกว่า
ก็เข้ามาอยู่ตรงกลางสนาม
โอ้ย
โอ้ล้มแล้วล้มแล้ว
โอ้ยวีรถเอียงอ่ะ
ล้มแล้วเจ้าวานก็ยังสู้ไม่ได้
โอ้ยชนะเฉย
อ้าวพลิกล็อก
วางชนะเฉย
วีลอดหน้าทิ่มไปขูดกับพื้นซะก่อนนะครับเจ้าวานเลยชนะด้วยแรงเฉื่อยสุดท้าย เรามาสู้กันอีกตัวหนึ่ง
ถ้าคือเขาว่าได้กูบิดอีเหมือนกันนะ
แล้วนี่ทีนี้เราจะเอาโคโบดากูน560บิดอีชมพู
เจอกับเขาว่า จะเจอกับเวเวฟ 580E นะคะ
อีม่วงกับอีชมพูมาปะทะกันอะไรจะเกิดขึ้น ศึกชิงเจ้าบิดอี
เนี่ยมันเหมือนกันเลย
ดูสิศึกจริงชิงเจ้าบิดอีระหว่างสีม่วงกับสีชมพู ตัวไหน จะมีได้ความเป็นใหญ่ในการแข่งขันชั้นครั้งนี้
เขาดาคูณก่อนใช่ไหม
ครับ เริ่มครับ
โอ๊ะ ใส่ก่อน
ตอนนี้น้องพบกำลังเตรียมตัว ในการชุด
นะ หนึ่ง สอง สาม
ไปแล้วครับเจ้าวานตามมาแล้วครับ นี่อีม่วงปะทะอีชมพู
อุ้ย อุ้ยตีแรงด้วย
โอ้ โอ้ วานปะทะดากูล
วางหมดแล้ว
นี่
อุ้ยม่วงใช่ไหม ว่าม่วงแพ้แน่เลย
ดูสิ
ไม่มีบอดี้เหมือนกันนะ
ใช่เจ้าวานเป็น
แต่ว่าดูดไม่ได้เหมือนกัน
combo set จากกล่องที่เรา unbox มาเมื่อกี้โอ้สูสีนะครับห่างกันไม่เยอะ เมื่อกี้ตัวไหนลงก่อนลูก
ได้มีบอย
ทางนี้สลับมาสลับกัน
สลับบิดเลย
ไม่ใช่สลับว่าให้ตัวดากุลลงก่อนบ้างชุดก่อน
เมื่อกี้พอชุดดาคุณก่อน
อ้าว งั้นก็สลับเป็นวานลงก่อน
เฮ้ยวานฉัน
ไปลุยเร็ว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 ทำเวลาหน่อยครับเร็วเร็วเร็วโอ้ยมันจะได้สูสี โอ้ นี่อ้าว
วานลงเลย้
โอ เสร็จเจ้าดากุลเหมือนเดิม
วานนี่เก่งเกิน
<laughs>
ไม่รักคนเก่งเกิน
นี่ งั้นเราลองสลับสิ ลองสลับเอา อีชมพูไปใส่วานมั่ง นี่บิดอีชมพูมาจากกล่องแมมมอส
เรีย
แล้วเอาม่วงไปใส่ ตอนนี้เราสลับบิดอีกับบิดม่วงกันแล้ว เราจะมาลองดู
เลดี้
Ready set 3 2 1 go shoot
ก็แพ้
เปลี่ยนเจ้าวานไปใส่ชมพูแทน ดาคูณมาใส่ม่วง โอ้
โอ๊ยตีดาคุณเกือบออกเมื่อกี้เวฟ
โป้งป้าง <laughs>
เฮ้ยดาคุณเหมือนจะหมดแรงแล้ว ดูดไม่ไหวเหรอ เบรกอันทรงพลังหนักที่สุดในโลก จะ เผชิญกับดาคูนตัวเก่งที่สุดเฮ้ยเสมอได้ไงอ่ะ
โอ้สูสีครับ
เสมอเสมอ
สูสีครับ
เสมอ
อ่ะรอบสุดท้ายแล้วมา รอบสุดท้ายแล้ว
ขอบิดก่อนนะครับ นี่
โอ้น้องพบเช็คบิด เช็ครัดเชดให้แน่นนะครับ
อันนี้จะได้ลุ้นดู
<laughs> กลัวเบิร์ด
ว่าเบิร์ด
เช็คทุกรอบที่ชูด <laughs> เอามาเร็วครับ
เข้าวงจรไปแล้ว
เอามา Ready set 3 2 1 go shoot เอาเร็วส่งเจ้าวันเร็วๆ shoot
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ทำไมดักคุณจะทักดักคุณก่อน
สุดท้ายแล้วเจ้าวานก็สู้ดากูนไม่ได้นะครับความเก่งมันต่างชั้นกันเกินไป
ผ่านหลังผ่าน
<laughs> สรุปว่าไม่เกี่ยวกับสีครับ เกี่ยวกับเบลดครับ
สงสัยต้องเป็นเด็กและเชฟบ้านเลย
<laughs> ใครเพื่อนๆคนไหนรู้
ไปแล้ว
ว่าเจ้าวานต้องใส่ combo ratchet อะไรบิดอะไรถึงจะเก่ง เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกน้องพบด้วยนะครับ
คลิปหน้าถ้าเราพอมีเบเบตัวไหนมาอีกน้องพบจะมารีวิวนะคะ
น้องพบรีวิวเบเบ
บ๊ายบาย
ดฝากน้องพบเบเบดไว้ด้วยนะครับ
ลืมโชว์การ์ดให้ดูแล้ว
<laughs> ไหน ใกล้ๆหน่อยครับ นี่นะครับการ์ดของเรา BX36 BX01 โอเค
01 นะครับ
bye bye เพื่อนๆทุกคนนะคร
ก็ได้ตัวแรมา
ั บ <laughs> ยังไม่จบ
เย้ สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ